สวัสดีค่ะ Bookylicious by ดอกเตอร์ On ค่ะ วันนี้นะคะมีหนังสือชุด From Idea to มาฝากนะคะ ใน series นี้จะมีทั้งหมด สี่ เล่มนะคะ เล่มที่ออนมีอยู่ก็คือเล่ม Lego นะคะ แล้วก็จะมีอีกเล่ม สาม เล่มนะคะ ซึ่งก็คือ จะมี From Idea to Disney From Idea to Nike แล้วก็ From Idea to Google นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าภาษาข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นหนังสือสารคดีนะคะ หรือว่า non-fiction นะคะ ความยากของภาษาไม่ได้ประมาณประมาณสักเด็กปสองนะคะของ native speaker นะคะ อันนี้ก็คือตัวสารบัญนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างของภาษายังมีรูปอยู่นะคะ เห็นว่ายังมีรูปอยู่บ้างอ่ะมาดูกันนะคะ ตอนนี้ใครไม่อยากจะดูก็กรอไปได้ค่ะ นี่อาจจะปล่อยให้แช่ไว้ก่อนเผื่อใครอยากจะ screen cap ดูนะคะ ว่ามันยากขนาดไหนตัวภาษา คือบอกเลยว่าเขียนสนุกนะคะ ลูกชายออนเนี่ย เรามีเล่มหนึ่งแล้วเนาะเขาอ่านไปหลายรอบมากเลย เขาก็ชอบเลโก้ และเขาก็อยากจะอ่านเล่มอื่นๆนะคะ ตอนบอกว่าเดี๋ยวเรามารอซื้อกับเพื่อนๆในเพจกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะมีไทม์ไลน์มีไทม์ไลน์นะคะของเลโก้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี How Lego Bricks are made ค่ะ นี่เป็นขาวดำหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นหนังสือจาก Original Publisher นะคะ ไม่ใช่เป็นหนังสือของจีนอะไรนี้เนาะค่ะ หวังว่าเด็กๆจะชอบหนังสือชุดนี้กันนะคะ อันนี้ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวก็อ่านได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็อ่านได้เหมือนกันนะคะ ชุดนี้ สวัสดีค่ะ